อาการแขนขาชาของท่าน หายแล้วเหรอ
หายแล้ว ไม่ไอเป็นเลือดแล้วใช่ไหม
ยินดีกับแม่นางอุ๋น ยินดีกับท่านประมุข
ท่านเพิ่งเรียกเขาว่า ท่านประมุขเหรอ
ถูกต้อง คุณชายอุ๋ยผ่านการทดสอบแล้ว ในใจข้า เขาคือประมุขที่สมกับตำแหน่งแล้ว
ดังนั้น คุณชายถอนพิษจันทรากัดกร่อนหทัยได้แล้วเหรอ
เปล่าเลย เจ้าจำสมุนไพร3อย่างที่ผู้อาวุโสเย่บอกว่าสำคัญที่สุดได้ไหม
ขิงไหลอู ย่ามหุรดี เจียเหมา
นี่เป็นกลอนซ่อนคำที่ผู้อาวุโสเย่เล่นกับเรา
กลอนซ่อนคำ ไม่ ต้อง ถอน ไม่ต้องถอน
ถูกต้อง จันทรากัดกร่อนหทัยไม่จำเป็นต้องถอนพิษ
จันทรากัดกร่อนหทัยนี้ท่านประมุขพูดเอง ตั้งแต่วันแรกว่าเป็นพิษไร้ทางแก้ ตอนนั้นข้าตกใจมาก ใจคิดว่าท่านประมุขมีพรสวรรค์เกินคนทั่วไป แก้พิษที่ไร้ทางแก้ได้ ถึงจะท้าทาย
ตอนนี้เพิ่งเข้าใจ ตอนนั้นที่ท่านพูดว่าไร้ทางแก้ไม่ใช่ถอนไม่ได้ แต่ไม่ต้องถอนต่างหาก
พิษแมลงปัก จะทำให้เจ้าเหมือนถูกไฟแผดเผาไปทั้งตัว หากไม่รีบถอนแล้วก็ เมื่อพิษเข้าสู่หัวใจ ก็ไม่อาจเยียวยา
งั้นที่ข้ากินลงไป ไม่ใช่ยาพิษนะสิ
ไม่เพียงไม่ใช่ยาพิษ แต่เป็นยาบำรุงที่ล้ำค่ามากด้วย เหตุนี้ไปเฉาชุย ถึงไร้ผลต่อจันทรากัดกร่อนหทัย
ถูกต้อง หลังกินจันทรากัดกร่อนหทัยจะทำให้ร่างกายทรมาน หากทนจนผ่านไปได้ อาการถูกพิษทั้งหมดจะถูกกำจัดไปเอง